อะไร
กูนำเป็นหมาป่าดูร้าย
เราจะไม่ตาย
อะไร
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวกูจะตาย
ใครมันพูดเลยวะ
ได้เป็นคนหนี แต่เวลาทำ quest สวัสดีน้องไก่ น้องไก่หรือเปล่า เปล่าไม่ใช่
หมาป่าเดียวดายอะอะไรอะ มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เฮ้ยใครไม่วิ่งมาวะ มันจะล่อมาทำไมกูซ่อมอยู่ กูก็วิ่งดิรออะไร หมาป่าเดียวดาย ไอ้ขาไก่เออ กูกำลังซ่อมเลยสัตว์ มันตามกูแล้วเนี่ย ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ไว้ขาไก่ เนี่ยมันตามกูแล้วน่ะกูจะตายแล้วน่ะฮะทำไมคนแบบนี้ มึงต้องมาช่วยกูเลยนะ ถ้ามึงแบบอันเนี้ยมึงต้องมาช่วยกูถ้ามึงไม่มาช่วยกูแบบ มึงก็เป็นเหี้ยจะจัดอะเหี้ยจะจัดอะ น่ะกูโดนแล้วนะหนึ่งทีอะ
ฟ้าประโยชน์อะไรอ่ะ
หมาป่าเดียวดายจักว่ะ กูจะตายสัตว์กูตาย
โอ้โห
เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ
คนเป็นต้องอึ้งแน่นอน
พูดอยู่ได้กูล่อแม่งให้มาเลยกูล่อแม่งเลย กูล่อให้แล้วน่ะ วิ่งกันเองนะ
เองกันนั้นทำเอง นั้นทำเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูล่อให้แล้วน่ะ เอาดิหนีดิ กูตึงไง
จะต้องหา เรียกไป
กูตึงไงพูดมาได้กูตึง เข้าใจไหม มันบินมาแล้วน่ะ บินเป็นตัวเหี้ยเลยน่ะ บินแม่งมาแล้วน่ะ
ไหนวะ
บินบนฟ้าเห็นไหมน่ะ มันบินลงมา
วิ่ง ลูกไก่
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง เดี๋ยวมาป่าเดี๋ยวได้ตอนนี้กำลังจะไปช่วยเข้าใจไหม
ป้าไหนหมาป้า ไหนหมาป้ามาดูหน่อย
มึงดูหลังดิแหกตาดูหลังมั่งดิ
ไหนวะ
ด้านหลังน่ะ
อือหือหมาป้า มา
เห็นหมาป่าดูได้ไหมเนี่ยหมาป่า
Go
โอ้ยแล้ว
กูนั้นเป็นหมาป่าดูได้
แต่กูเป็นลูกไก่กูเป็นลูกไก่
รู้จักไหม ลูก KFC ดิ
เออ KFC จริงว่ะ KFC ไก่ทอดโอริโอ5 บาท
ลูกนักเก็ตอะดิ กูนั้นลูกหมาป่าเดียวดาย จ่าฝูงรู้จักปะ
อยู่ไหนหมาป้ากูยังไม่เห็นเลย
อยู่กับไอ้ลูกเจี๊ยบเนี่ย
มึงเจอ ฮะ
จะอยู่กับใครล่ะอยู่กับไอ้ลูกเจี๊ยบดิจะอยู่กับใครล่ะ
อ๋อไอ้ลูกจี๊บน่าใช่ไหม ลูกเจี๊ยบอะ
มันจะล่อกูเลยน่ะเป็นหมาป่าเดียวดายน่ะมันก็เลยล่อกูน่ะ
เห็น กูเห็นมึงแล้ว หมาป้า
น่ะกูตายเลยน่ะ
วิ่ง แต่ตายเหมือนกันกูก็ตายเหมือนมึงเลย
มึงไม่ช่วยกูเลย ไอ้ลูก KFC เอ้ย
กูไม่ใช่ KFC กูเป็นไก่เจี๊ยบไก่
ไม่มึงอะลูก KFC
KFC ของ
ไอ้ลูก KFC เอ้ย
KFC KFC KFC
พ่อมาเป็น KFC
ไก่น้อยครับไก่น้อยเขาไม่ใช่ KFC ครับ
แต่โตไปมันก็เป็น KFC เหมือนพ่อมึงนั่นแหละ
พ่อกูไม่ได้เป็นไก่
เนี่ยมันมีแต่ตัวล่อกูอะ
ท้าย
เป็นหมาป่าเดียวดายอะ
ซ่อมอยู่
กูคือหมาป่าเจ้าค่ะ
สุดท้ายอ่ะฉันซ่อมอยู่นะทุกคนรอให้หน่อยนะ
มันอยู่ไหนไอหมาป่า
เนี่ยมันอยู่กับกูน่ะ
ฮะ
มันอยู่กับกูน่ะมันไล่กูแล้วน่ะ กูจะโดนมันล่อแล้วน่ะ
กูจะเสร็จแล้วจะชนะแล้ว
เพราะกูเป็นหมาป่าเดียวดาย
มึงอยู่ไหน
ชนะแล้ว
กูอยู่
หนีดิรออะไรอ่ะ
ชนะแล้ว
วิ่งรอบวนแล้วเนี่ย
หนีดิรออะไรอ่ะ
ไหน
หนีด่วนหนีด่วน
ได้ยินเสียง
ไปคอมพิวเตอร์ดิไปซ่อมคอมพิวเตอร์ดิรออะไรอ่ะ
กูเห็นได้ยินเสียง
ก็ชนะเลยนะเนี่ย
กูเห็นแล้ว เชื่อไหมกูเห็นแล้ว
ปีศาจมัน ปีศาจมันบินมาแล้วโอ้ไม่
มันบินมาจากไหน
ซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่น่ะ
แต่รีบซ่อมก่อนซ่อมซ่อม
ไก่น้อยไก่ KFC
เราจะได้ไปแล้วเราจะได้เอ้ยไป
<laughs> โดนไปดิโดนไปดิรอแหละ
อ้าว
หมุนเดอะหมุนเดอะหมุน
หมาป่าหมาป่าอยู่ไหน
เป็นเดอะหมุนอยู่น่ะ เดอะหมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะหมุนรู้จักปะ ไปละ
เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
มึงกี่รออะไรอ่ะ ชนะแล้วอะ
หมาป่า
อะไรกูชนะแล้ว
ไอปีศาจมันไปไหนเนี่ยกูอยากรู้
อยู่บนหัวพ่อนะคือฟรี
แม่งเดินไปอ๋อมันอยู่ด้านหลังบ้านใช่เปล่า ไอหมาป่า
อยู่หัวพ่อ
กูเห็นมึงเป็นหมาป่าทำไม แม่กวน
กูชนะแล้วเนี่ย
เออ กวนตีนปีศาจแม่กวนตีน ปีศาจ เออกูตาย เออตอนนี้ ตอนกูอะไร
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.